อ่าน้องเปียกปูนพร้อมหรือยังฮะมาแล้ว อ่าเจ้าหน้าที่ครับเจ้าหน้าที่จัดล็อกให้น้องหน่อย
อ่า น่าจะครบแล้วนะคะ ถ้าครบแล้วพร้อมแล้วเจ้าหน้าที่ส่งสัญญาณได้เลย
อ่ารบกวนผู้ปกครองออกนอกเกรดนะครับ อ่าโอเคครับถ้าเจ้าหน้าที่พร้อมแล้ว การแข่งขันจักรยานขาใช้ balance bike
ไปเล
เอาแล้วครับว่ารอบนี้ใครจะได้รับรางวัลนะครับการแข่งขันจักรยานขาไถ
ย
balance bike ครั้งที่หนึ่งเอาแล้วไล่กันมาแล้วไล่กันมาแล้วฮะไล่กันมาแล้วยังไงยังไงไล่กันมาแล้วไล่กันมาแล้วยังไงฮะ
เร็วทั้งหมดเลยนะคะ
ที่หนึ่งที่สองหรือที่สามยังไงดียังไงดียังไงดีนำมาโดยน้องเลยนำมาแล้ว นำมาแล้วฮะนำมาแล้วที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่และที่ห้า หลังจากนี้นะครับเราจะขอมอบถ้วยรางวัลนะครับสำหรับสามถึงสามจุดหกปีประเภทชายและประเภทหญิงนะครับ
ค่ะ
มาแล้วมาแล้วนำมาแล้วนำมาโดดๆเลย
คนแรกนะคะ
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ที่จะเข้ามานะคะ
นำมาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาลูกเข้ามาเข้ามาลูกเข้ามาเออเข้ามาลูกเอเข้ามาแล้ว
เอ่อ นะคะ
เข้ามาแล้ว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 ครับเข้ามาอันจับจับเข้ามา
เอ่อจับแล้วนะคะ
ไปทางนู้นลูกไปทางนู้น
คนแรกนะคะ
หนู หนูไปทางนู้นลูก
คนแรกน้องระดินใช่ไหมคะ
ที่หนึ่งฮะน้องราลิน ที่สองฮะที่สองที่สอง
อาตาอันนี้จับจับได้แล้วนะคะ
ที่สองน้องตาตา